สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จิ๊บวสุนะครับ
จ๊ะจ๋าพริมรตาค่ะ
ครับวันนี้เราสองคนดีใจมากๆ มีความสุขมากๆครับ ที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เป็นส่วนร่วมเล็ก ๆ ในงานที่มีความหมายยิ่งใหญ่ต่อหัวใจมากๆเลยอบอุ่นจริงๆนะครับ งานโครงการ Payitforward นะครับ ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ จังหวัดสมุทรสาครของเราครับ
ซึ่งปีนี้เนี่ยก็มาที่ศูนย์เด็กพิเศษค่ะมามอบความสุขมอบอาหารนะคะมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆค่ะ ซึ่งเป็นผู้พิการนะคะ ซึ่งน้องๆหลายคนเนี่ยน่ารักมากๆแล้วก็เก่งมากๆค่ะ ในงานก็จะมีกิจกรรมเยอะเลยจ๊ะจ๋ากับพี่จี๊บก็ได้ทั้งมอบของรางวัลใช่ไหมคะ แล้วก็มีการวาดรูประบายสีกับน้องๆด้วย น้องๆทานข้าวระหว่างน้องๆทานข้าวเนี่ยแล้วก็มาร้องเพลงเต้นกับน้องๆ เพื่อเป็นการย่อยอาหาร ตอนนี้น้องๆยังเต้นอยู่เลยค่ะ
ต้องบอกงี้ครับว่าทุกกิจกรรมเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขจริง ๆนะครับ แล้วก็เราเชื่อว่าโครงการดีๆอย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้หัวใจของน้องๆทุกคนเนี่ยได้อิ่มเอิบแล้วก็ฟูฟ่องขึ้นมาเลย แล้วก็มีความหวังอย่างยิ่งว่าเราจะได้มีโอกาสกลับมาร่วมโครงการดีๆอย่างนี้อีกนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะที่ได้เห็นภาพเห็นเรื่องราวของเรานะคะ ในครั้งนี้นะคะ อยากให้ทุกคนได้สนับสนุน อยากชวนทุกคนได้มาค่ะ มาสัมผัสกับบรรยากาศสนุกสนุกด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกมาเนี่ยสามารถจะร่วมบริจาคได้ค่ะ
ส่งต่อความสุขกันนะครับ การให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ เรามาช่วยกันให้มากๆนะครับ Payitforward ครับ
แล้วมาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ